นะคะไว้ในคอร์ส private ที่เรียนออนไลน์ราคา 49,000 นะคะ แล้วได้รับคำแนะนำหน้างานนะคะวนมาอีกปีหนึ่งเลยนะคะถึงเมษาหน้าใครที่เรียนคอร์ส private ตอนนี้นะคะถึงเมษาหน้านะคะสำหรับใครที่มาใหม่ แล้วก็สำหรับคอร์สออนไลน์ก็จะมีคอร์สพื้นฐานนะคะพื้นฐานอยู่ที่ราคา 10,000 ยังให้ราคาเดิมอยู่นะเนี่ยใจดีมากๆเลยนะคะคอร์สพื้นฐานอยู่ที่ราคา 49,999 บาท และก็คอร์สเทคนิคทำกำไรอยู่ที่ 24,999 บาท และก็คอร์สทอง5นาทีอยู่ที่ 34,999 บาท นั่นก็คือนะคะคอร์สเรียนออนไลน์นะคะตอนนี้คือไม่ได้เจอตัวค่ะนะคะเรียนออนไลน์อย่างเดียวนะคะและประเด็นคือเวลาคุณเรียนออนไลน์เนี่ยหนึ่งเข้าไปดูคลิปวิดีโอความรู้ทั้งหมดในเฟซปิดให้ครบก่อน เรียนรู้ให้มากเรียนรู้ให้มาก และโค้ชแพมจะมีคำแนะนำหน้างานระหว่างการเทรด 13 นาฬิกาถึง 3 ทุ่มของทุกวัน หรือบางคนก็บอกว่าแทบจะ 24 ชั่วโมงที่อยู่กับโค้ชนะคะก็ประมาณนั้นจริงๆไม่ถึง 24อ่ะก็มีเวลานอนอยู่นะคะโอเคนะคะเช้ามา 7 โมงก็เจอกันแล้วแล้วก็ปิดกันอีกที4 ทุ่ม 5 ทุ่มนะคะในการรับความรู้และรับคำแนะนำหน้างาน ดังนั้นนั่นคือการเรียนของโค้ชแพมคือการเรียนหน้างานโค้ชแพมจะสอนวิธีการอ่านกราฟการมองแท่งเทียนรูปแบบแบบนี้แบบไหนแบบไหนแต่ต้องไปเรียน เฟซปิดหรือระบบการเทรดให้เข้าใจในเฟซปิดมาก่อนแล้วมาเจอกันหน้างาน คุณจะ get ทั้งหมดคุณจะอ๋อทั้งหมด ถ้าไม่เรียนจะไม่เข้าใจ ดังนั้นการมาเรียนออนไลน์จะอยู่ที่ตัวบุคคลนะคะ ถ้าบุคคลนั้นตั้งใจมากจะได้ความรู้มาก และก็เอามาทำกำไรในหน้างานนะคะ ถ้าบุคคลขี้เกียจเรียนรู้อันนั้นต้องไปขยันเรียนรู้เพื่ออะไรเพื่อกำไรนะคะ มันไม่มีอะไรที่จะต้องมานั่งแค่เขี่ยโทรศัพท์แล้วได้กำไรนะคะ มันอันนี้สุดยอดแล้ว ในชีวิตปัจจุบันของเรานะคะ ไม่ต้องเจอผู้คนด้วยก็สามารถหาเงินได้ในตลาด Forex นะ แต่ต้องมีความรู้ก่อน ไม่มีโลกนี้ไม่มีอะไรสำเร็จมาง่าย ๆนะคะ ถ้าเราไม่มีความรู้ดังนั้นต้องศึกษาให้มาก ฝึกฝนให้มาก เรียนรู้ให้มากนะคะ โอเค คลิปนี้เดี๋ยวโค้ชส่งเข้าไปนะคะ เพื่อให้ทุกท่านนะคะ ได้รู้จักวิธีการเทรดของ GJ คู่ GJ นี้นะคะ สวัสดีค่ะ